สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ หลังจากไอ้ทำ ย่างเนื้อแล้วเนาะย่างเนื้อกับต้มผักขี้เหล็กแล้วย่าก็มาแกงนะคะ ไปค่ะ ไม่ต้องคุยเยอะเนาะ <laughs> ดูหน้าเหี่ยวๆอย่างนี้ก็ไม่โอเค ไปดูกันดีกว่าว่าวิธีแกง ขี้เหล็กของย่าแกงยังไงเนาะ ไปดูกันค่ะ ว่าย่าใส่อะไรไปบ้าง มีอะไรบ้างเหมือนคนอื่นไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ลองไปทำกินกันดูได้นะคะ เพราะว่า ก็รสชาติใช้ได้อร่อยอยู่ค่ะ ไปค่ะ คนมาตำเครื่องแกงเพิ่มนิดหน่อยนะคะ พริกแกงที่ย่าตำไว้เนาะ ย่าก็ใส่กระชายลงไปแล้วนะคะ แกงขี้เหล็กเนาะไม่มีกระชายนี่ มันจะไม่ใช่ทุกคน แต่ย่าไม่ได้แกงกะทินะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเนาะ อันนี้เป็นปลาป่นนะคะ ก็ใส่ไปหน่อยนึงเพื่อที่จะให้มันเข้มข้น แล้วก็จะใช้มันให้หมดด้วยทุกคน อยู่ในตู้เย็น ตั้งแต่อยุธยาแล้ว มาจน แดนไกลแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น พยายามที่จะทำให้มันหมด ไปทุกคนปลากับพริกก็เข้ากันได้ดีแล้วเนาะ ตะไคร้ก็หั่นไว้แล้ว ใบมะกรูดก็ฉีกไว้แล้วนะคะ อุ้ยแม่กูตกน้ำไปแกงเลยค่ะ ทุกคนอันนี้น้ำยานางที่ย่าเอาคั้นแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้เนาะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ทุกคน อันนี้น้ำปลาร้าที่ต้มไว้นะคะ ใส่เข้าไป โอเค ใช้ได้ ไม่ต้องรอนะคะทุกคน เพื่อความรวดเร็วว่องไว พริกแกงเทลงไปเลย เริ่มเดือด เริ่มเดือด หอมมากเลยทุกคน หอมทั้งเครื่องแกง หอมทั้งปลาร้า นี่ก็เอาขี้เหล็กที่ต้ม ต้มสามน้ำเลยนะทุกคน ตอนแรกอะต้มสองน้ำเนาะ พอเอาเข้ามาก็ตั้งใจจะแกงเลย ทีนี้ลองชิมดู โอ้โห มันขม ไม่เหมือนขี้เหล็กบ้านเราอะมันขม ก็เลยต้องต้มอีกน้ำหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ชิมนะทุกคน ก็คิดว่ามันน่าจะเบาบางความขมและ ให้มันเหลือความขมไว้หน่อยเนาะ อย่าคิดอย่างนั้นนะ ให้เหลือความขมไว้หน่อยนึง เดี๋ยวรอให้เดือดอีกทีนะคะ เดี๋ยวค่อยปรุงรส เริ่มเดือดปึกปักปึกปักแล้วนะคะ ใส่ปลาร้าลงไปแล้วเนาะ ทีนี้เอียก็จะใส่ผงนัวลงไป1ช้อนชา ขอชิมก่อนนะ รู้สึกว่าไม่เค็ม แต่ย่าก็จะไม่ใส่เยอะนะทุกคน เพราะว่าเนื้อนะย่าปรุงรสไว้แล้ว <coughs> ไม่ต้องเค็มมาก เพราะว่าเราจะกินเล่นได้ รสชาติมาแล้วใช้ได้ใช้ได้ แรงนักอย่าแรงนัก ประมาณหนึ่ง อันนี้เนื้อนะคะ เนื้อที่ย่าย่างไว้เนาะ ใส่ไปเลยค่ะหั่นแล้ว ส่วนอันนี้ก็เหลือไว้ให้หมวยกินข้าวเย็น อ้าว โอเค ทุกคน ยากคุยไปเยอะแยะมากมายไม่ได้อัดวิดีโอทุกคน ย่าใส่เนื้อลงไปแล้วนะคะเนี่ย ใส่เนื้อไปแล้วปรุงรสแล้วเรียบร้อย อ้าวงานนี้ จะเอาวิดีโอที่ไหนล่ะพี่น้อง ขอชิมรสชาติอีกทีนึงนะคะ เนื้อเนี่ยย่าหมักไว้แล้วนะคะย่างน่ะ รสชาติอร่อยมากเลย ถ้าสำหรับย่าก็จะต้อง เติมน้ำปลาอีกสักนิดนึง แล้วก็จะโอเคมาก ย่าใส่ปลาร้าด้วยนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าตอนที่ใส่ปลาร้าน่ะอัดวิดีโอไหม ย่าจ้วงใส่ไปเยอะอยู่แหละต้มเองนะคะ ดูเห็นไหมมะกรูดเขาเนาะ เมื่อเช้านี่เอาไอ้น้ำเต้าไปส่งทุกคน แล้วก็เลยไปเห็นมะกรูดเขาก็เลยฟ้ามาเลย3 ลูก เขาบอกเอาไปอีกเอาไปอีก อันที่จริงอ่ะในตู้เย็นยังมีอยู่เลยค่ะแต่เราเห็นมันสวย อดใจไม่ไหวก็เลยเด็ดมา แต่พริกแกงก็หมดแล้วล่ะเดี๋ยวจะได้ตำใหม่เหลืออยู่หน่อยเดียว เดี๋ยวจะได้ตำใหม่แหละแต่ มะกรูดเก่าก็ยังอยู่ต้องใช้ก่อน ทำไงดีพี่น้องเอ้ย วิดีโอไม่ได้อัดตะกี้เนี้ย อันที่จริงรสชาติใช้ได้ทุกอย่างโอเคหมดแล้วนะ เหลือแต่เนี่ย ตะไคร้กับใบมะกรูดนะคะ ใส่สองอย่างนี้ก็เรียบร้อยเสร็จเลย เนื้อก็เปื่อยอร่อยมากเลยทุกคน เสร็จแล้วเป็นอันที่ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนโอเค เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย แกงขี้เหล็กของย่านะคะ ก็จะเป็นแกงป่าเนาะแกงบ้านๆนะ ไม่ได้แกงใส่กะทินะคะ แต่ใส่เนื้อย่างค่ะทุกคน ฝากเป็นกำลังฝากกด love กดไลค์ให้ย่าสักไลค์สัก love นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย